จะมาในหัวข้อเขามาส่องเราบ้างไหมนะคะ <laughs> อินเทนมากเลยนะคะวันนี้นะเดี๋ยวให้เลือกไพ่นะคะ4หมายเลขนะคะไพ่หมายเลข1หมายเลข2หมายเลข3หมายเลข4นะคะเลือกไพ่ไว้เลยนะคะชอบหมายเลขไหนนะคะเลือกหมายเลข1หมายเลข2หมายเลข3หมายเลข4นะคะชอบหมายเลขไหนเลือกไพ่ไว้ได้เลยนะคะพิมพ์มาได้เลยนะใครชอบหมายเลขอะไรนะคะมี4ใบนะคะมีหมายเลข1หมายเลข2หมายเลข3หมายเลข4นะคะวันนี้พี่อากาทาโร่มาในหัวข้อ เขาเข้ามาส่องเราบ้างไหมมาดูเราบ้างไหมนะคะ เหมือนกันแม่หมอก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาเข้ามาส่องเราบ้างไหมนะฮะ มาดูกันไพ่4ใบ มาค่ะ เขาเข้ามาส่องเราบ้างไหม พี่อากาทาโร่วันนี้มาในหัวข้อเขาเข้ามาส่องเราบ้างไหมนะคะให้คุณตั้งจิตให้เป็นสมาธินะคะแล้วเลือกไพ่ที่ชอบ1หมายเลขค่ะหมายเลข1หมายเลข2หมายเลข3หมายเลข4นะคะใครเลือกหมายเลข1นะคะพิมพ์หมายเลข1ค่ะ ใครเลือกหมายเลข1พิมพ์หมายเลข1นะคะ ใครเลือกหมายเลข2พิมพ์หมายเลข2ค่ะใครเลือกหมายเลข2พิมพ์หมายเลข2ใครเลือกหมายเลข3พิมพ์หมายเลข3ค่ะใครเมื่อเลือกหมายเลข3พิมพ์หมายเลข3นะคะ ใครเลือกหมายเลข4พิมพ์หมายเลข4จ้ะมาค่ะ เขาเข้ามาส่องเราบ้างไหมนะคะวันนี้ นี่เลยค่ะ เลือกเลย1 2 3 4อยากรู้ไหมว่าเขาเข้ามาส่องเราบ้างไหมเขามาดูเราบ้างไหม <laughs> บางทีเราก็อยากรู้นะเขามาส่องเขามาดูเราบ้างไหมเขามาดูติดตามความเคลื่อนไหวเราบ้างหรือเปล่าวะมาแอบดูไหมเพราะบางทีนะการเขามาส่องเฟซเราก็ไม่รู้นะว่าเขามาแอบมาส่องเราบ้างไหมนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวันนี้ไพ่จะบอกอะไรคุณนะฮะว่าเขามาส่องบ้างไหมนะ โอเคนะเดี๋ยวพอเดี๋ยวมีคนพิมพ์เข้ามาเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวแม่หมอจะเฉลยละเดี๋ยวจะเฉลยแล้วนะฮะเดี๋ยวดิฉันจะเฉลย พร้อมยังคะพร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยัง แม่หมอก็ตั้งจิตเลือกไว้ในใจเหมือนกันนะคะดิฉันเลือกไพ่ดิฉันขอเลือกไพ่ เลือกหมายเลข4แล้วกันนะคะดิฉันตัวดิฉันเองก็เลือกเหมือนกันเลือกหมายเลข4แล้วกัน <laughs> โอเคค่ะพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวมาเฉลยนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลข1นะคะ เขาเข้ามาส่องมาดูมาแอบดูคุณบ้างไหมนะคะ คนที่เลือกไพ่หมายเลข1นะคะได้2ดาบนะถามว่าเขาเข้ามาส่องแล้วบ้างไหมนะคะเข้ามาส่องเข้ามาดูบ้างนะแต่ว่ามาแอบดูเฉยๆนะคะมาแอบส่องความเคลื่อนไหวแต่ว่าไม่ได้คิดว่าอยากจะทักหรืออะไรหรอกก็แค่มาดูว่าเป็นยังไงบ้างนะมาดูของ2ดาบเนี่ยมาดูแบบ มาดูในลักษณะที่ไม่ได้ค่อยหวังดีกับเราเท่าไหร่นะมาดูเหมือนประมาณว่า ชีวิตแกเป็นยังไงบ้างนะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> สำหรับสองดาบนะมาดูนะคะเข้ามาส่องมาดูแต่มาดูในเชิงว่า ชีวิตแกมันเป็นยังไงบ้างมันดีขึ้นกว่าเดิมไหมอะไรอย่างงี้ <laughs> นะคะโอเคค่ะ คนที่เลือกไพ่หมายเลข2นะคะเขาเข้ามาส่องเราบ้างไหมนะคะเข้ามาส่องนะคะเข้ามาส่องนะได้ไพ่ Chariot นะฮะ Chariot ก็เข้ามาส่องเหมือนเข้ามาดูนะคะก็มาดูความเคลื่อนไหวแต่มาดูในทิศทางที่ว่า โอ๊ยคิดถึงจังเลยอยากกลับไปจะกลับไปหาดีไหมนะจะกลับไปเจอกันดีไหมนะอะไรประมาณนี้นะสำหรับหมายเลข2นะคะเข้ามาส่องนะแล้วก็คิดว่าเหมือนแบบ Chariot นี่คือการเดินทางการอยากเจออยากไปการเดินทางไปเจอหรือว่าการอยากพบอยากเจอก็ได้นะแบบเข้าไปส่องแล้วนึกถึง วันเก่าๆนะอยากจะกลับไปเจออยากไปกลับไปคุยนะฮะมีโอกาสนะฮะสำหรับคนที่ อยากรู้สึกเขาว่าเขาสำหรับคนที่อยากรู้ว่าเขาเข้ามาส่องคุณไหมเขาเข้ามาส่องนะคะแล้วก็มีโอกาสที่แบบอยากจะกลับมาอะไรอย่างนี้นะฮะ ถ้าคนเลือกไพ่3กับ4เยอะนะแต่ถ้าคุณเลือกไพ่หมายเลข3นะฮะไพ่หมายเลข3นะฮะ เขานะฮะ ยุ่งยุ่งอยู่นะคะช่วงนี้ไม่ค่อยได้มาส่องอะไรคุณหรอกนะคะช่วงนี้เขาก็ใช้ชีวิตของเขานะคะคือเห็นไหมไพ่ออกมาในทางแบบโทนแบบ ยุ่งวุ่นวายกับเรื่องอื่นนะคะเขากำลังไปเขาไปใส่ใจเรื่องอื่นนะคะเรื่องของคุณเขาไม่ค่อยใส่ใจแล้วนะคะ <laughs> แต่ทีนี้เขาไม่ค่อยสนใจเรื่องของเราละนะคะเขาไม่ค่อยเข้ามาส่องแหละนะฮะก็ไปสนใจในเรื่องของชีวิตเขามากกว่าเนี่ย ส่วนคนที่เลือกไพ่หมายเลข4นะคะดิฉันก็เลือกหมายเลข4นะมาดูกันนะฮะ หมายเลข4นะคะได้อัศวินถือดาบนะถามว่าเข้ามาส่องไหมนะ ส่องบ้างไม่ส่องบ้างนะคะบางทีก็เข้ามาดูนะคะแล้วก็หลักคนเวลาเข้ามาส่องเขาเนี่ยคือแบบส่องบ้างไม่ส่องบ้างเข้ามาดูบ้างไม่ดูบ้างนะคะก็คือแล้วแต่อารมณ์เขานั่นเองนะคะอยากเข้ามาดูวันไหนรู้สึกแบบอยากเข้ามาดูก็เข้ามาดูวันไหนไม่รู้สึกคิดถึงเขาก็ไม่เข้ามาดูนะก็คือมาส่องบ้างไม่ส่องบ้างตามอารมณ์ของเขานะคะ นะฮะครบแล้วนะคะทั้ง4ใบนะคะใครที่เข้ามาไม่ทันนะพี่อากาทาโร่นะคะ รอไลฟ์สดจบนะคะ แล้วค่อยมาดูย้อนหลังนะหรือจะเข้าไปดูย้อนหลังได้ทางช่อง YouTube Channel นะคะก็คือ ทางเพจคนเหนือดวงเนี่ยมีช่องทางอีกช่องทางหนึ่งคือช่อง YouTube Channel นะคะชื่อตามเพจนะคะคนเหนือดวงนะคะก็เข้าไปกด Subscribe กดติดตามนะคะกด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะโอเค